สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b and m Channel กันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สว่านไร้สายนะครับสั่งจากแอป Shopee นะครับแล้วก็ส่งผ่าน Flash Express นะครับส่งเร็วนะครับ อันนี้วันอาทิตย์เขาก็ส่งนะครับนี่ครับ ก็แพ็กเกจก็โอเคนะครับเพราะมันมีกล่องนะครับด้านในก็ไม่น่าจะเสียหายนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนเลยนะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่ายี่ห้ออ่าเนวเนวเทคนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับเนวเทคเนวแทงนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับอ่านี่ครับยี่ห้อเดียวกันกับปั๊มลมที่ผมใช้อยู่นะครับอ่าใช้ดีนะครับปั๊มลมนะครับอ่าแต่วันนี้มาอ่ามารีวิวสว่านนะครับนี่ครับ ยี่สิบแปดโวลต์นะครับตัวนี้นะครับเป็นสว่านไร้สายยี่สิบแปดโวลต์นะครับแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนอย่างดีนะครับทรงพลังนะครับ นี่ครับ รองรับดอกสว่านสูงสุดน่าจะสิบ สิบมิลนะครับตัวนี้นะครับ เขียนบอกไว้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ speed นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับตัวนี้นะครับก็คือ no load นะครับ ก็มี step ที่หนึ่งนะครับ speed ที่หนึ่งก็ศูนย์ถึงสี่ร้อยห้าสิบรอบนะครับ ส่วน speed ที่สองนะครับอยู่ที่ศูนย์ถึงหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบรอบนะครับอันนี้ก็คือไม่มี load นะครับไม่มี load ก็คือไม่มีการเจาะไม่มีการอถอดก็คือไม่มีการใช้งานนะครับก็คือเร่งเครื่องออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับราคาถูกมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับราคาถูกมากนะครับเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้อีกทีนึงนะครับ ในกล่องนะครับก็มีคู่มือมาให้นะครับดูคู่มือก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดกรอกดข้ามกันนะครับ คู่มือไม่มีอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ ไม่ต้องอ่านนะครับอ่านไม่ออก อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้ว มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับ อ่าตัวเครื่องน้ำหนักแน่นมากครับ อ่า หนักแน่นจริงๆนะครับนี่ครับผมจับโอ้น้ำหนักดีมากเลยครับเพื่อนๆอืมนี่ครับ น้ำหนักดีมาก นี่ครับอ่ามาดูภายนอกกันก่อนนะครับมาดูภายนอกกันก่อนนะครับรอบๆนะครับ อ่า รอบๆนะครับ ตรงนี้ก็มีปุ่มปรับซ้ายขวานะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มปรับซ้ายขวา ตรงนี้ก็เป็นอ่า speed หนึ่ง speed สองนะครับอ่า นี่ครับถ้าดันไปด้านหน้านะครับจะเป็น speed หนึ่งนะครับดึงกลับหลังจะเป็น speed สองนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมีไฟด้วยนะครับไฟส่องสว่าง แอล อี ดี นะครับตรงนี้นะครับเวลาเรากดใช้งานนะครับ อ่า อ่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นยางกันกระแทกนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนด้านล่างเป็นแบตเตอรี่นะครับอ่ายี่สิบแปดโวลต์นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับลิเธียมไอออนนะครับ อ่าวิธีการถอดนะครับก็น่าจะต้องบีบแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ ตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับ ส่วนการชาร์จนะครับอ่านี่ครับก็มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับอ่าอะแดปเตอร์ นี่ครับ input ก็ไฟบ้านทั่วไปนะครับ output อยู่ที่อ่ายี่สิบแปดโวลต์แปดร้อยมิลลิแอมนะครับตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนแบตเตอรี่นี้อ่าก็ไม่ได้บอกไว้นะครับว่ากี่มิลลิแอมนะครับตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูข้างกล่องอีกทีนะครับว่ามีเขียนบอกไหมนะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ อ่าแบตเตอรี่ไม่ได้บอกไว้นะครับว่ากี่แอมนะครับ อ่าไม่มีบอกไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ชาร์จตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่าชาร์จตรงนี้นะครับเสียบชาร์จตรงนี้เลยแล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องอธิบายมากนะครับเพื่อนๆน่าจะทำเป็นกันนะครับของง่ายๆ อ่าเดี๋ยวลองกดดูนะครับอ่านี่ครับก็มีก็ก็มีไฟอยู่นะครับมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ อ่าอันนี้เป็นอ่า เป็น ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารอบนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเลื่อนลงมานะครับนี่ครับมันจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับอ่านี่ครับ อ่าเบอร์หนึ่งอยู่ประมาณสูงสุดก็สี่ร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับ นี่ครับเบอร์หนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวสิตรงผมต้องดูดีๆก่อนนะครับเพราะว่าผมเลื่อนไปเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ อ่าในนี้บอกว่า อ่าเบอร์สองนะครับอ่าถ้าดันขึ้นอ่าดันขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับก็คืออ่าเป็นเลขสองนะครับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับอ่าดันลงล่างนะครับดันลงล่างนะครับจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรอบนะครับอ่านี่ครับ นี่ครับก็คืออ่าเบอร์หนึ่งนะครับก็คือเบอร์หนึ่งสี่ร้อยห้าสิบรอบ อ่าเบอร์สอง อ่าเบอร์สองนะครับเบอร์สองก็หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบรอบนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมา ทดลองนะครับทดลองเจาะ ทดลองเจาะไม้เจาะปูนกันนะครับ ไม่ใช่สิครับอ่าตอนนี้เขาบอกว่าอ่ามันไม่เหมาะกับการเจาะปูนนะครับแต่ผมก็อาจจะเจาะไม้ อ่าเจาะไม้ให้เพื่อนๆดูนะครับเจาะไม้อ่ายิงน็อตสกรูให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้มันไม่เหมาะกับการเจาะปูนนะครับเพราะมันไม่ไม่ได้มีการกระแทกอะไรนะครับตัวนี้นะครับ อ่า ตอกสว่านที่ใช้ได้นะครับก็สามทับแปดนะครับ ศูนย์จุดแปด ถึงอ่าสิบมิลนะครับตัวนี้นะครับอ่าตรงปลายบอกบอกอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมใช้เป็นตัวนี้อยู่นะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับใช้เป็นตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้ สามจุดหก โวลต์นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้สำหรับถอดน็อตสกรูทั่วไปนะครับอ่าถอดน็อตสกรูเวลาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอ่าน็อตตัวเล็กๆนะครับน็อตที่ไม่แน่นมากนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับ สามจุดหก โวลต์นะครับตัวนี้นะครับก็ใช้งานอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อ่าจะใช้รุ่นนี้นะครับผมบอกว่าก็ใช้ดีอยู่นะครับสำหรับรุ่นเล็กนะครับตัวนี้นะครับแต่คนละยี่ห้อกันนะครับตัวนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับแต่ว่าบอกให้ให้เพื่อนๆรู้นะครับว่าตัวนี้ก็เป็นรุ่นเล็กนะครับสำหรับถอดน็อตสกรูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับอ่าจะเจาะไม้ให้ดูนะครับว่าอ่าใช้งานได้ไหมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่า อ่านี่ครับเพื่อนๆผมก็ได้เตรียมไม้ไว้แล้วนะครับแต่ว่าไม้ตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นไม้แบบอ่าเนื้อแข็งมากนะครับตัวนี้นะครับแต่ก็อ่าสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับพอเป็นแนวทางในการสั่งซื้อนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวก็จะลองเจาะให้ดูนะครับเดี๋ยวก็ปรับเป็นอ่าปรับเป็นเบอร์หนึ่งดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับอ่าสี่ร้อยกว่ารอบนะครับจะเข้าไหมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆอ่า มันก็เข้านะครับแต่ว่ามันรอบช้านะครับมันเหมาะสำหรับการถอดน็อตสกรูนะครับเพราะฉะนั้นการเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ ก็แนะนำให้เป็นเบอร์สองนะครับ อ่าผมปรับเป็นเบอร์สองนะครับก็เจาะไม้นะครับ อ่านี่ครับ ทะลุสบายๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อ่านี่ครับ ดอกสว่านดอกดำตัวนี้นะครับมันเป็นดอกแถมนะครับเจ้าสว่านตัวเล็กที่ผมได้อ่าบอกไว้ตะกี้นะครับมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ อ่าแต่เจาะได้นะครับนี่ครับเจาะได้นะครับสบายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับก็ อ่านี่ครับเดี๋ยวก็จะอ่าทดสอบยิงน็อตกับอ่าไม้ดูนะครับว่าเข้าไหมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมอ่าขันยังไม่แน่นนะครับเพื่อนๆ อ่าตอนนี้นะครับผมก็ได้ปรับอ่าเพิ่มรอบตรงนี้ไปนะครับนี่ครับปรับหมุนนะครับปรับเพิ่มความแรงนะครับของรอบนะครับเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็จะยิงใหม่นะครับยิงให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับว่าจะเข้าไหมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมันเข้าได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆมันไม่สุดนะครับนี่ครับมันไม่สุดนะครับ อ่านี่ครับไม้แตกไปแล้วนะครับตรงนี้เข้าแล้วนะครับย้ำไปนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอ่าเชอร่านะครับตัวนี้นะครับเชอร่าเดี๋ยวผมก็จะกบประกบกับไม้นะครับว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ นี่ครับเป็นไม้เชอร่านะครับแล้วก็จะประกบกับไม้ดูนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับ อ่า อ่านี่ครับ เข้านะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันเข้าไม่สุดนะครับอ่า มันเข้าไม่สุดนะครับ แต่ว่าความยาวความหนาของไม้ก็หนาอยู่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่า ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ไหมนะครับถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมนะครับใช้งานได้นะครับเพื่อนๆใช้งานได้นะครับแต่ผมว่ามัน อ่าไม่เหมาะกับงานหนักนะครับมันเหมาะกับอ่างานยิงน็อตสกรูเบาๆนะครับตัวนี้นะครับ งานยิงน็อตงานเจาะเหล็กก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่มีเหล็กให้เจาะนะครับที่จะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับแต่ว่ามันใช้งานได้นะครับเพื่อน น้ำหนักดีนะครับนี่ครับ ราคาเดี๋ยวก็ขึ้นให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับไปกดสั่งกันได้นะครับเพื่อนๆผมต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับสงสัยนะครับตัวนี้นะครับ แต่ใช้งานคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับพอที่จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะ มองหาสว่านไร้สายนะครับแต่แนะนำนะครับใช้สำหรับงานเจาะเบาๆนะครับงานถอดน็อตสกรูยิงน็อตสกรูงานเบาๆนะครับใช้งานได้สบายเลยนะครับไม่ต้องลากสายให้พรึงพรังนะครับระยงระยางนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าก็ที่ทำขึ้นมานะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับอย่าคิดว่าให้มัน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ให้พอเป็นแนวทางนะครับก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับสินค้าออนไลน์นะครับเพราะว่า ทุกคนนะครับเวลาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็ต้องหาข้อมูลก่อนอยู่แล้วนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับไม่ว่าจะซื้อทีวีซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อทุกอย่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะหาข้อมูลออนไลน์ก่อนนะครับเข้า Google นะครับค้นหาว่าใช้งานยังไงดีไหมนะครับเข้า YouTube นะครับดูการรีวิวนะครับก็อันนี้พอเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ